รัฐบาลคุณอนุทินก็มีมติหยิบโครงการอันเก่านี้กลับมาปัดฝุ่นแล้วก็รับซื้อไฟเพิ่มครับ ภายใต้ชื่อโซล่าชุมชน ที่สำคัญครับ ราคาเมื่อกี้ สองจุดหนึ่งเจ็ด บาท เรายังบอกว่าแพง แต่ว่าโครงการใหม่นี้ครับกำหนดราคารับซื้อที่แพงกว่าเดิม อยู่ที่ สองจุดสองห้า บาทต่อหน่วย สำหรับโรงไฟฟ้าประเภทแสงอาทิตย์ เพราะฉะนั้นครับก็เป็นคำถามอีกเช่นเดิมครับ ไปถึงรัฐบาลคุณอนุทินครับว่าสิ่งที่เคย คิดกันว่าเราต้องรอแผนพลังงานชาติหรือแผน พี ดี พี ฉบับใหม่ แต่ทำไมรัฐบาลชุดนี้ถึงมีการเร่งรัดให้ประเทศไทยต้องรับซื้อไฟเพิ่ม ทำไมถึงมีการเร่งรัดโครงการที่จะเพิ่มภาระต้นทุนให้กับพี่น้องประชาชน แล้วไอ้คำที่ชื่อว่าโรงไฟฟ้าชุมชนเนี่ย สรุปแล้ว ชุมชนได้ประโยชน์อะไร และที่สำคัญที่สุดครับ ราคานี้สมมุติฐานคืออะไร ต้นทุนทุกอย่างทั้งแผงโซลาร์เซลล์มันลดลง แต่โครงการใหม่กลับมีราคาแพงขึ้น สิ่งนี้สวนทางกับความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในภาคพลังงานทั่วโลกอย่างชัดเจน